อย่าโดดป๊อบ อย่าโดด อย่า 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 โอ้โห
พ่อ อีแม่ร้อยสร้อยข้อมือแล้วไป
บ่ทันแล้วเด้ล่ะ นั่นเด้ กำลังร้อยอยู่หั่นน่ะ เป็นหยัง
รอแป๊บนึงลูก เดี๋ยวมาม่าก็ทำเสร็จแล้ว
แป๊บนึงตั้งโดนละแหม ยังบ่แล้วจักเทื่ออยู่
ไปยากหยังนำเขา
ข้อยว่าสิไปจอบนกนั่นนะ
นกไส อยู่หน้าต่างเนี่ย
เออ
โอ้ย บ่มีดอก
ตรงนั้นละ นั่งจอบแป๊บเดียวเดี๋ยวก็มา
พี่ป๊อปชอบมาแย่งที่หม่าม้าตลอดเลย เดี๋ยวให้หม่าม้าร้อยเสร็จก่อนนะลูก ค่อยมา
แล้วตอนนี้หม่าม้าร้อยของใครอยู่ครับ
เป็นของคนเกิดวันศุกร์ ปีมะโรงลูก และเขาทำงานธนาคาร หม่าม้าต้องออกแบบให้เขาครับ
แล้วเขาเน้นเสริมด้านไหนล่ะหม่าม้า
คนนี้เน้นเสริมในเรื่องการแก้ปีชง เสริมอำนาจบารมีและโชคลาภครับลูก
อันเสริมโชคลาภนี่แสดงว่าหากินหมานเด้เนาะ
<laughs> ห่ามึงเอ้ย ก็สิแนวนั่นล่ะ อยากได้ติเดี๋ยวนี้
ห่วย บ่ว่าแล้ว คันได้เสริมโชคลาภสิจับนกได้ทุกมื้อล่ะเขาว่า
โอ้ย
นั่น ได้ยินเสียงแล้ว บ่แม่นมาแล้วบ่พ่อ
ไสเดี๋ยวนี้ บ่มีดอก โอ้ย บักอันนี้เนาะ
กูเทียมันสิมาจับอยู่ใต้ผ้าม่านนั่นสองตัว
โอ้ย กูปิดหน้าต่างไว้ มันก็จับบ่ได้คือเก่าหั่นล่ะ
ห่วย บ่แน่เด้อ อีแม่แล้วเราไปเดี๋ยวนี้แม่
การร้อยสร้อยข้อมือไม่ใช่สักแต่ร้อยนะลูก เราต้องดูด้วยว่ามันเหมาะสมกับเขาไหม ตรงกับวันเดือนปีเกิดไหม ส่งผลดีกับเขาหรือเปล่า แล้วก็ร้อยตามขนาดข้อมือ ใส่แล้วต้องรู้สึกดีลูก
เนี่ย คันเขาอธิบายให้ฟังผัดหลับบาด
เฮ้ย ไผหลับอยู่นี่ พักสายตาซื่อๆ หูฟังอยู่ โอ้ พ่อใหญ่นี่
นี่ไง ร้อยเรียบร้อยแล้วครับลูก พี่ป๊อปว่าสวยไหม เส้นนี้นะ องค์ปี่เซียะผ่านการลงพิธีแล้วนะครับลูก สังเกตได้จากรอยเจิมสีแดงนะ บนองค์ปี่เซียะ อันนี้คือผ่านการลงพิธีเรียบร้อยแล้ว การบูชาปี่เซียะเนี่ยสำคัญที่การลงพิธีเลยนะลูก
เว้าพื้นงามมันก็งามอยู่ มันสู้ทองอยู่คอข่อยบ่ได้ดอก
โอ้ย ใส่ทองเส้นใหญ่ขิงใส่ผู้นั้นผู้นี้เนาะ
ว้าย สร้อยคอฝังเพชรพุ้นแล้ว สันติว่าเสียป๊อบติเนาะ
สันดอกคันเว้าแด่
ย้ำอีกครั้ง เพจจริงสะกดด้วยบอใบไม้ เพจปลอมสะกดด้วยปอปลา ของแท้บ่มีคำว่าซ่องจริง ของแท้ 230,000 ของปลอม 220,000 อย่าเจื้อบาดนี้ เอฟซีนำมันคักๆ โลดคันเห็นเฮาน่ะ และการสุดท้าย เพจปลอมมันสิใส่ลิงก์เว็บพนันแบบนี้ ป๊อปคอร์นของแท้บ่ยุ่งกับการพนันใดๆ ทั้งสิ้น อ้าว มาม่า ร้อยเสร็จแล้วเหรอน่ะ
เสร็จแล้วครับลูก นี่ อันนี้เป็นปี่เซียะไซส์ใหญ่พิเศษนะครับ ลูกค้าเนี่ยเขาบูชาจากต่างประเทศรอบที่ 3 แล้ว รอบนี้เขาก็มาบูชาเพิ่ม แล้วก็บูชาให้ลูกชายด้วย
นั่น พอแต่แม่ลุกปั๊บไปนั่งปุ๊บโลด เห็นแล้วตินก
อย่าปากแฮง เห็นแล้ว
ไส
นั่นมันอยู่นั่นนะ
โอ้ นั่น โอ้ย จับบ่ได้ดอก มึงอย่าโดดไปเด้อ
จับได้
อย่าโดดป๊อบ อย่าโดด อย่าโดด
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
อย่าโดดป๊อบ อย่าโดด อย่า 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 โอ้โห เป็นจั่งใด เจ็บหลายบ่ล่ะ
โอ้ย มาสร้างถาม เฮ้ย เจ็บดาก เจ็บแล้วเนาะ เป็นหยังคือบ่เปิดหน้าต่างอยู่นี่
ว้าย คันเปิดมันก็ร่วงลงชั้นสองพุ้นแล้วเนาะ
ว้าย มันมีลูกกรงอยู่ บ่ลงไปดอก ไปไปไป ไปเฮ็ดให้เรียบร้อย
ไปเปิดหน้าต่างติ
ไปเก็บขยะนั่นแหม